ก็มาแล้วนะครับสำหรับทางหน้าของการ์ดตำนานสัตว์วิญญาณแท้น้องเสี่ยวอู่ร่างสังเวยนะเป็นการ์ดที่บอกเลยว่า buff ดีโหดสุดมากๆแถมบวกสิ่งที่มันหายากมากๆเกี่ยวกับ Last Damage สุดท้ายอีก 30% ไม่รวมกับ buff damage ที่ให้เพิ่มเติมอีกนะครับดังนั้นในนี้เนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจมาก1 UR ยังต่ำมาอย่างน้อยเรามีอยู่270เล่มจะได้สักกี่ใบเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับทางด้านของสัปยุทธวิญญาจารย์อุ้ยไม่ใช่วันนี้เราอยู่กับ Soul Land นะครับหรือว่าถังซาน MMO ในการเปิดล่าการ์ดสัตว์วิญญาณแดงหรือว่าเสี่ยวอู่ร่างสังเวยนั่นเองบอกเลยว่าการ์ดนี้คือการ์ดที่โคตรดีมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่บวก damage critical แถมการ์ด UR ของเขาเนี่ยยังจะเป็นการ์ดที่ตรงคุณสมบัติที่เราต้องการแบบสุดๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันการ์ดคุณสมบัติ UR คือก่อนหน้านี้มีการถังซานมาแล้วเสี่ยวอู่เป็นสายไหนนะ สายว่องไวปะ อ๋อนี่ไง นะครับการ์ดใบนี้นะครับต้องเป็นระดับ UR มันจะเป็นการ์ดที่ให้ damage critical นะครับกับเรานะอันนี้นะครับ การ์ดใบนี้แหละที่เราต้องการมากๆเลย โดยเอฟเฟกต์ความสามารถเพิ่มเติมของเขาเนี่ยนอกจากบวก critical แล้วยังจะเป็นความสามารถที่เป็น debuff เพิ่มเติมนะครับเราสามารถดูได้จากตรงหน้า buff ถ้าเราไม่มีคือเรายังไม่ได้เปิดไงเราจะหาจากไหนมามี เอา ต้นทะเลใจนะครับไม่ใช่ จัดพัฒนาไม่ใช่อ้อกดตรงกลางนะครับมันจะมีการ์ดของตัวเสี่ยวอู่อยู่ในนี้นี่ไงกายสุวรรณไร้พ่ายนะครับ ก็คือเมื่ออัปเกรดพลังทักษะให้กับตัวเองนะครับ90 วินาทีนี่คือการ์ดใบเดียวนะครับก็คืออัพพลังโจมตี 18% และสิ่งที่เป็นสิ่งที่โหดที่สุด นั่นคือ damage สุดท้ายเพิ่มขึ้น 18% ครับเป็นเวลา 12 วินาทีรวมถึงช่วงเวลาอัปเกรดทักษะเพิ่มเมื่อค่า HP ต่ำกว่า 40% เนี่ยจะกระตุ้นนะครับต่อเนื่อง 3 วินาทีด้วยอันนี้บอกเลยว่า 5 ใบก็คุ้มใบเดียวก็ยิ่งกว่าคุ้มอีกครับเพราะว่า last damage หรือว่า damage สุดท้ายเนี่ยมันหาจากในเกมเนี่ยค่อนข้างยากนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีและโหดสุดๆมากๆเลยเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันว่าเราจะได้สักกี่ใบกับคัมภีร์ที่เรามี สำหรับใครที่จะหาพวกคัมภีร์เสริมสำหรับคนที่ขาดนะครับมันจะมีกิจกรรม season การ์ดวิญญาณด้วยนะอันนี้เราก็ทำ quest login อะไรต่างๆเลื่อนขั้นการ์ดต่างๆนะครับก็มีให้เรามา เสริมดวงกันได้สำหรับคนที่ กำลังหาเสริมการ์ดนะครับมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาการ์ดนี้ดีจริงๆครับจริงๆอยากได้สัก2 UR นะครับมันต้องได้3ใบนะถึงผสมเป็น1อันใหญ่ได้นะครับดังนั้นก็ขอภาวนาสาธุขอให้ออกดีๆออกไวๆหน่อยแล้วกันนะครับนี่ครับนี่คือการ์ด UR เห็นไหม ได้คุณสมบัติการสวรรค์ไร้พ่ายเพิ่มเติมครับ โคตรสวยเลยนะเป็นการ์ดที่สวยมากๆครับ โอ้การ์ดสวยมากเลยเสืออู่ร่างวิญญาณครับ โอ้มาด้วยเถอะสาธุ99ไป ปุ่ม เฮ้ย10เล่มมาก่อน1ตัวใหญ่เลยเหรอ ปกติมันจะให้เป็นเศษมานะครับ1ตัวใหญ่มาแล้วครับสตาร์ทไว10เล่มเท่านั้น โอ้ไม่ทองครับ ถ้าไม่ทองเราก็ไม่ต้องลุ้นครับ โอเคม่วงครับ มันจะมีการันตีทุกๆ40นะครับจะได้ต่อเนื่องที่มีโอกาสลุ้นได้แล้วก็ทุกๆการเปิด60เนี่ยจะได้เศษมา10นะครับโดยเศษเราต้องเก็บทั้งหมด30ใบได้เท่ากับ1ตัวนะครับ ไปลุยต่อ เฮ้ยอย่ามาตัวแรกและเงียบแบบนี้ในใจคอพี่ไม่ดี โอเคตอนนี้เป็นการเปิดต่อเนื่องนะครับ คิดไปเองหรือว่ามันไม่ค่อยมีเศษเลยวะ มีเศษมา1อันนี้เศษ2ขอเป็นตัวเลยได้ไหมอ่ะ โอ้โหโชคร้ายครับเว้ยแต่ว่านี้เศษ5ครับ โอเคเศษ5ก็โอเคครับแต่ว่าอยากได้เป็นตัวเลยนะครับ ตอนแรกออกไวนี่ทำท่าเหมือนจะดีนะแต่ว่า โอ้โหไม่มีทองเลยครับ โอ้โหไม่มีครับไม่มีแสงเลย โอ้โหแสงไม่มีแสงไม่มีไม่พอโจมตี อันนี้ต่อเนื่องแล้วครับขอเป็นตัวได้ไหมอ่ะอุ้ยเศษ5ครับ พระเจ้า โอ้โห รู้เรื่องครับรู้เรื่องกระเบื้องยายนงเลยเมื่อกี้100อันได้อันเดียวครับ โหตอนแรกออกไวมากเราดีใจนะออกไวครับแต่ว่าหลังจากนั้นนี่สถานการณ์ดู ไม่ดีเลยครับมันไม่มีสีทองออกให้ลุ้นเลยอ่ะ อุ้ยสีทองออกอันเดียวเองเนี่ย100 กว่าเล่ม สงสัยจะเกลือ MMO แล้วไปโดน D3D ป่ะเนี่ย ไม่ทองเลย ต่อเนื่องอีกแล้วครับ เก็บไปก่อนแล้วกัน โอเค มาแล้ว โอ้ย ออกมาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย2ตัว โอ้โห คุ้มเลยอย่างนี้2ตัวครับโอเคถือว่าชดเชย นะครับชดเชยที่ผ่านมาได้ครับ โอเคเดี๋ยวเราเปิดให้หมดไปเลยเพราะไงยังไงเราต้องทำอยู่ดีครับ โอ้ได้2ตัวชดเชยมาได้ โอ้โห ทำเอาใจชื้นขึ้นมาหน่อยนึงเลยครับตอนแรกเห็นเงียบๆ โอ้ได้จะเศษว่ะ ต่อเนื่องอีกแล้ว โอ้ต่อเนื่องไม่มีม่วงเลยอะ เศษ4เศษ คือประเด็นคือเราต้องเปิดแล้วออกตัวไปเลยบ้างครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ค่อยคุ้ม 5 เศษ อันนี้ก็ 5 อันนี้ 5 เหมือนกัน 2 3 4 อันนี้ 5 เยอะสุด พอดีๆปุ๊บ สวย วนๆมาแบบนี้บ้าง คือถ้าออกทองแล้วไม่หลุดเรทเลยถือว่า โอเคครับ น่าจะได้สัก2 UR มั้ง มาอีกแล้ว สวย แบบนี้ น่ารักน่ารักหน่อย เปิดต่อเนื่องมาแล้วด้วยครับ โอ้โห สวยจัด มาต่อเนื่อง บันทึกผลลัพธ์เลยครับ แต่คงไม่ได้สูงไปกว่า1ใบ1โอ้โหนึกว่าจะมา2ครับ อันล่างได้เศษด้วย เอาอันล่างครับ ได้เศษหนึ่งก็อย่างนี้ครับ เราเปิดไป 250 เล่มแล้วป่ะ โดยประมาณครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าตอนนี้ผลประกอบการเราเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเศษครับ เราได้มา 82 เศษนะครับ ได้มา 2 ตัว แต่ว่าขาด 8 เศษเองอะ อีก 8 เศษได้ตัวหนึ่งครับ เราเปิดต่อเนื่องไปเลยแล้วกันครับ มา มี 30 ใบครับ 8 เศษ โอ้ ไม่มาสักอันเลย มา 1 โอ้โห อีกเปิดอีก 20 เล่มอะครับ ถึงจะ มีโอกาสกว่านี้ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการของเรากันเลยว่าเราได้อะไรมาบ้างครับ 1 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ถ้าตีกลมๆจริงๆเราได้ 9 ใบนะครับ ก็คือได้ 2 UR ใหญ่ มันต้องเป็น 3 เอ้ย 3 ดิ เพราะว่ามันขาดแค่ 8 เศษ เราเปิดอีกแค่นิดนึงก็ได้ 8 เศษแล้วครับ เปิดอีกแค่ 20 เล่มได้อีก 10 เศษ เท่ากับว่าได้อีก 1 ตัวนะครับ เรา 1 2 3 4 5 6 6 7 8 อีกตัวนึงก็กลายเป็น 9 ครับ ทีนี้เราก็มาหลอมรวมกันได้นี่ ไม่แน่ใจว่าดวงดีขนาดไหน หรือว่าดวงดีไหมอะไรยังไง ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่า น่าจะพอๆกับถังซานมั้ง ที่จานได้ประมาณเนี้ย แต่ว่าเกือบ 300 เล่มเลยอะ จริงๆก็มีช่วงเกลืออยู่ในหลายยุคนะครับเนี่ยขาดอีก 2 อันก็เป็น1 UR 1 UR ก็จะกลายเป็น 3 UR นะครับ ก็ถือว่าโอเคฉันว่า 3 UR น่าจะกำลังสวย ไงใครเปิดอะไรยังไงได้เท่าไหร่ยังไงแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเปิดตามล่าหาการ์ด UR นะครับร่างดอกฤดีอาวรหรือว่าร่างวิญญาณสังเวยนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีแล้วก็ให้โบนัสที่ดีมากๆนะครับก็ถ้าตีกลมๆจริงๆเราเปิดน่าจะประมาณ แบบรวมๆนะ300 เล่มได้3 UR ที่เป็นแบบรวมไปแล้วนะก็คือ9ตัวได้เป็น3ใหญ่ ก็ถือว่า โอเคนะจริงๆแต่ว่าโอเคอยู่นะครับ ถ้าเปิดได้ประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าดึงดวงถังซาน 3D เรามากน้อยแค่ไหนเหมือนกันก็คิดเห็นอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปการนี้ถ้าหากว่าถามว่าแนะนำให้เปิดแค่ไหนเต็มร้อยครับการนี้ดีมากได้ damage สุดท้ายได้ crit damage โคตรดีนะครับไม่รวมกับไปหมุนโลหะสีส้มกันอีกทีหนึ่งด้วยว่าจะได้ตรงสเปคอีกมากน้อยแค่ไหนแต่ถือว่าเป็นการ์ดที่ใบเดียวก็เสียวได้เลยจริงๆสำหรับการ์ดเสี่ยวอู่ร่างวิญญาณนะ สำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกดรักแค่ฝันขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เติมได้อย่าลืมกรอกโค้ด WK02 จากช่อง WineNight Gamer เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย